ปลาที่คนไทยรู้จักมาอย่างช้านาน หากจะกล่าวว่าด้วยเรื่องจากของดีอำเภอบางบ่อ สัตว์เศรษฐกิจที่โด่งดังไปทั่วประเทศ จนเมื่อใครหลายคนเอ่ยถึงปลาชนิดนี้ กับวิถีกระบวนการเลี้ยงดู โดยอาศัยภูมิปัญญาชาวบ้าน จากเคล็ดลับแต่ไม่ลับจากเกษตรกรชาวบางบ่อ ที่สั่งสมประสบการณ์ การทำอาชีพมากว่า 40 ปี หลายท่านที่เคยผ่านไปผ่านมาแถบอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ คงจะเคยผ่านสายตากับร้านค้าริมทางที่อุดมไปด้วยปลาสลิดตากแห้งมากมาย ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ประจำอำเภอเลยก็ว่าได้ โดยในแต่ละร้านก็จะมีอยู่หลากหลายราคา โดยขึ้นอยู่กับปริมาณความใหญ่โตของตัวปลาที่พร้อมจะให้ทุกท่านได้ซื้อกลับไป เพื่อรับรสชาติของความเป็นปลาสลิดบางบ่ออย่างแท้จริง แต่ยังมีจำนวนผู้คนอยู่อีกมาก ที่จะรู้ถึงเบื้องหลังกว่าจะมาเป็นปลาสลิดบางบ่อให้เราได้รับประทานกันอย่างอร็ดอร่อยนี้
ปลาสลิดบางบ่อคือปลาที่เกิดจากธรรมชาติแล้วก็มีคนนิยมเลี้ยง ก็ขึ้นชื่อว่าปลาสลิดบางบ่อนี่ก็คือปลาทั่วๆไป แต่ว่าที่ถามว่าทำไมว่าคำว่าปลาสลิดบางบ่อคือรสชาติเขาจะแตกต่าง แล้วก็สีผิวเขาก็จะแตกต่างกับปลาอื่นๆที่อื่น ถ้าเดิมทีก็เรียกปลาสลิดแต่ว่าทั่วๆไปก็เรียกให้สุภาพก็คือเป็นปลาใบไม้ ลำตัวเขาจะคล้ายๆกับใบไม้ ลักษณะของปลาสลิดเนี่ยทางกายภาพของตัวปลาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะตัวแบนกว้างนะครับ หลังสันก็จะอยู่ประมาณ1เซนติเมตรนะความยาวก็จะอยู่ประมาณ 20-30 เซนแล้วแต่ขนาดของปลาที่มีอายุการเลี้ยงการเจริญเติบโตนะครับ
ปลาสลิด ปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง อยู่ในวงปลากัด ปลากระดี ซึ่งเป็นปลาในสกุลเดียวกัน แต่มีลำตัวที่หนาและยาวกว่า หัวโต ครีบหลังในตัวผู้มีส่วนปลายยื่นยาว เช่นเดียวกับครีบก้น ครีบอกใหญ่ ตาโต ปลายเล็กอยู่สุดปลายจะงอยปาก ครีบหางเว้าตื้นปลายมน มีสีเขียวมะกอกหรือสีน้ำตาลคล้ำ มีแถบยาวตามลำตัว ตั้งแต่ข้างแก้มจนถึงกลางลำตัวสีดำ และมีแถบเฉียงสีคล้ำตลอดแนวลำตัวด้านข้างและหัว ครีบมีสีคล้ำ ขนาดโดยเฉลี่ย 10-16 เซนติเมตร พบขนาดใหญ่สุดถึง 25 เซนติเมตร มีถิ่นอาศัยในแหล่งน้ำนิ่งที่มีพืชน้ำ และหญ้ารกริมตลิ่งของภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ของประเทศไทย นอกจากนี้ยังพบในประเทศรอบข้างอีกด้วย
เดิมทีก็มาเช่าที่เลี้ยงอยู่เนื้อที่ประมาณ7ไร่ ที่เนี่ยเราก็เลี้ยงเรื่อยมาจากการที่เราคล้ายๆว่าเราเคยทำนาเนี่ยเราต้องใช้ชีวิตแบบอยู่กับการทำนาที่ให้เหมือนกับว่า ต้องรู้ว่าต้องการอะไรนาข้าวต้องการอะไรเราก็ต้องเอาแบบนั้นขึ้นมาสัมผัสกับตัวปลาสลิด วิธีการเลี้ยงของผมเนี่ยมันจะแตกต่างในช่วงที่ผมมาเลี้ยงแรกๆเนี่ยคือเราจะเหมือนกับว่าเราอยู่กับปลาตลอด ศึกษาว่าปลาต้องการอะไร น้ำลักษณะยังไงที่ลูกปลาอายุขนาดนี้จะอยู่ได้ยังไงยังไงจนกระทั่งว่าเราประสบความสำเร็จเรื่องนี้ แล้วก็เราก็ทำเรื่อยมาแล้วก็การเลี้ยงปลาสลิดเนี่ยถามว่าเกษตรกรเนี่ยเคยทำนามาเคยทำมาหลายๆอย่าง สู้การเลี้ยงปลาสลิดไม่ได้ต้นทุนน้อยแต่ได้ ค่าตอบแทนนี้สูงแล้วเวลาการเลี้ยงก็น้อย คือเราสามารถจะไปประกอบอาชีพอย่างอื่นได้
เดิมจากที่ตากับยายเขาเลี้ยงอยู่เราก็ประกอบอาชีพเดิมจากตากับยายเขาที่เขาเลี้ยงมานะ สำหรับตัวพี่เองเนี่ยลงมาทำเองเนี่ยก็ประมาณ20 ปีได้แต่ตากับยายนี่ หลายปีแล้วค่ะ50-60 ปีแล้วรุ่นตายายนะ
ปลาสลิดชอบอยู่ในน้ำนิ่ง เช่นตามหนองและบึง มักชอบอาศัยอยู่ตามบริเวณที่มีพันไม้น้ำ เช่นผักและสาหร่าย เพื่อใช้เป็นที่พักอาศัยกำบังตัว และก่อหวอดวางไข่ เนื่องจากปลาชนิดนี้โตเร็วในแหล่งน้ำธรรมชาติ ที่มีอาหารพวกพืชซึ่งได้แก่สาหร่ายตลอดจนพืชและสัตว์เล็กๆ จึงสามารถที่จะนำมาเลี้ยงในบ่อและในนาข้าวได้เป็นอย่างดี
คืออำเภอบางบ่อนะฮะประกอบด้วยเกษตรกรที่เลี้ยงปลาเป็นส่วนใหญ่นะครับปลาก็มีหลายชนิดในการเลี้ยงนะครับยกตัวอย่างเช่นปลานิลหรือว่าปลารวมหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าปลาเบญจพรรณเลี้ยงกุ้งก็เป็นกุ้งขาวเวนาไมนะฮะและก็ที่ขาดไม่ได้คือเลี้ยงปลาสลิดนะครับตอนนี้ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับสำนักงานประมงอำเภอนะครับก็ประมาณเกือบ300รายพื้นที่ก็ประมาณเกือบหมื่นไร่นะครับตอนนี้นะฮะแต่ มีแนวโน้มในการเลี้ยงนะครับ ทั้งจำนวนไร่จำนวนรายแล้วก็ผลผลิตค่อนข้างลดลงนะครับ ก็เนื่องจาก การ ที่มีโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าที่อยู่อาศัยเข้ามาลุกพื้นที่ด้วยนะครับเลยทำให้พื้นที่ในการเลี้ยงลดลง
จากการที่คุณชนิน ผู้ดำเนินงานทางราชการด้านประมงอำเภอบางบ่อ ได้เข้ามาสำรวจพื้นที่ และเก็บข้อมูลจากการเลี้ยงปลาสลิดในอำเภอ จึงได้ทราบถึงความเปลี่ยนแปลงในอำเภอ ทั้งด้านระบบนิเวศ ที่มีการรุกล้ำของมนุษย์ในการสร้างที่พักอาศัย การเข้ามาของนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่ โดยมีการปล่อยน้ำเสียและสารเคมีลงสู่แม่น้ำลำคลอง จึงทำให้น้ำที่ใช้ในการเกษตรมีคุณภาพที่ด้อยลงกว่าสมัยก่อน
ก็พื้นที่คงจะเหมาะสมนะครับ พื้นที่ทางกายภาพทางภูมิศาสตร์ทางอะไรคงจะเหมาะสมครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะดินจะเป็นลักจืดลักเค็มคือมันจะจืดไม่สนิททีเดียว มันก็จะเป็นลักษณะดินน้ำกร่อยนะครับ ซึ่งมันเหมาะกับสภาพการที่อยู่อาศัยของปลาสลิดนะครับ
อำเภอบางบ่อ เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ คำว่าบางบ่อ มาจากคำว่าบาง และคำว่าบ่อ คำว่าบางหมายถึง ทางน้ำเล็กๆที่ไหลขึ้นลง ตามระดับน้ำในแม่น้ำลำคลองหรือทะเล คำว่า เมื่อรวมกันแล้ว คำว่าบางบ่อน่าจะหมายถึง ท้องที่ที่มีทางน้ำเล็กๆอยู่ใกล้ทะเล และมีการกักเก็บน้ำไว้ใช้ หรือขุดบ่อล่อปลา ให้เข้ามาอยู่ในเวลาน้ำขึ้น และเปิดน้ำออกเพื่อจับปลาเวลาน้ำลง
คือปลาสลิดทั่วๆไปเนี่ย ทั่วๆไปเขาก็เลี้ยง ลักษณะตัวก็เหมือนกันเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันแต่ว่าลักษณะที่แปลกแตกต่างก็คือที่ว่าขึ้นชื่อปลาสลิดบางบ่อก็คือรสชาติของปลาสลิดบางบ่อ นะครับที่มันมีรสชาติแตกต่างกับที่อื่น เพราะว่าปลาสลิดบางบ่อเนี่ยในการเลี้ยงเนี่ยมันจะแตกต่างกับที่อื่นคือใช้ตัวธรรมชาติเป็นตัวเลี้ยง แล้วก็ จุดใหญ่ที่ผมมาหันทำตอนหลังนี่ก็คือเน้นเรื่อง ทำเกษตรอินทรีย์ คือปลอดสารพิษในเรื่องของการเลี้ยงปลาสลิดจนกระทั่งว่าปัจจุบันนี้ก็ต้องเป็นสีผิวที่ดำจะแตกต่างกับปลาที่อื่นอย่างแถวที่อื่นเนี่ยจะเป็นตัวสีขาว
ชาวอำเภอบางบ่อเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดี ขยันขันแข็งในการประกอบอาชีพ โดยเฉพาะมีวิถีการทำนาที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ให้มีผลผลิตดี มีคุณภาพ สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณี และเลื่อมใสในศาสนา เหมือนชาวชนบทชาวนาภาคกลางทั่วไป แต่การเปลี่ยนแปลงของสังคมและเทคโนโลยีมีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเจตคติ ค่านิยม และการประกอบอาชีพไปมาก จากสังคมเกษตรเป็นสังคมอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตาม ชาวนาอำเภอบางบ่อยังคงรักถิ่นที่อยู่ ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมของสังคมดั้งเดิม ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงต่อไป อย่างไม่หยุดยั้ง การให้อาหารปลาสลิดตามภูมิปัญญาของชาวบ้านอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ในการใช้วัตถุดิบหลักท้องที่ที่สามารถหาได้โดยธรรมชาติ
ขอแนะนำนะครับว่าตรงนี้คืออุปกรณ์ที่เราสำหรับทำหญ้า ให้เป็นอาหารปลาสลิด ทั่วๆไปจะเรียกว่าพะหวด แต่นี่คืออุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง ที่ว่าเวลาเกษตรกรเลี้ยงปลาต้องมีตัวนี้ วิธีฟันหญ้าเนี่ยถ้าคนเป็นเกษตรกรจริงๆถึงจะฟันได้เพราะวิธีการฟันเนี่ย มันแตกต่างกับฟันกับมีด ใช้สองมือ นะครับ เดี๋ยวยังไงแล้ว ผมก็จะสาธิตให้ดูเลยว่าทำยังไงนะครับโอเค เราจะเลี้ยงปลาแบบทำอาหารแบบธรรมชาติ นะครับ จะฟันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็ ถ้าสมมติว่ามันใหญ่มากกว้างมาก นะครับ เราก็ตัดให้เป็นท่อน คนถนัดนะครับถึงจะฟันมือเดียวได้ ถ้าคนไม่ถนัดฟันไม่ได้เพราะตัวนี้จะพลิกกลับมาฟันขาตัวเอง คืออาหารของปลาสลิด เนี่ยคืออาหารของปลาสลิดเลย ปลาสลิดจะชอบมากจำนวนหญ้าเน่าอะไรอย่างเงี้ย ที่ว่าปลาสลิดบางบ่ออร่อย เพราะตัวนี้ อันนี้แพมันใหญ่ เราก็ตัดครึ่ง ตัดครึ่งแล้วก็ วิธีการ ทำให้ข้างบนนี้เป็นอาหาร รวบกอง แล้วก็พลิก พลิกกลับอย่างเงี้ย เนี่ยข้างล่างที่เห็นเนี่ยคืออาหารปลา ผมทำไว้15 วัน ธรรมชาติแล้วเนี่ย ทำครั้งหนึ่งจะอยู่ได้1 เดือน แต่นี่คือสาธิตให้ดูว่าที่ทำไว้15 วัน อาหารเป็นยังไง นะครับ ตัวนี้ขึ้นธรรมชาติ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยเรามีให้กินทั้งปี เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าพอเราทำไว้1 เดือนเนี่ย ข้างบนเนี่ยจะเขียว เหมือนธรรมชาติทั่วๆไป เราก็มาฟันเก็บกองแล้วก็พลิกอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิอาหารทั้งนั้นเลย ถึงได้บอกว่า เกษตรกรที่เลี้ยงปลาเนี่ย คนที่มีทุนน้อย ทำอย่างนี้ สามารถอยู่รอดได้ ไม่จำเป็นต้องซื้ออาหารมาให้ แล้วก็อย่างผมทำอย่างเงี้ย8 เดือนผมจับขายได้ แต่เราต้อง1 เดือนทำครั้ง ที่บอกว่าดินที่นี่มันเป็นดินแตกต่างกับ ที่อื่น ลักษณะของดินเนี่ย มันจะไม่เชิงที่ว่าเป็นดินเหนียวทีเดียว เป็นดินร่วน ทั้งที่อยู่ในน้ำมาเป็นปีแล้วเนี่ย มันก็ยังร่วนอยู่ คือตัวนี้แหละครับ ปลาธรรมชาติเนี่ย พออยู่ในบ่อเนี่ยเขาจะกินดินด้วย คือแคลเซียมอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ในดิน ตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่บ่งชี้ชัดว่า ปลาสลิดบางบ่ออร่อยยังไง คือดินด้วย มันเป็นส่วนประกอบองค์ประกอบทั้งหมด
ก็คือเป็นเหมือนส่วนประกอบหลักเลย
ครับผม คือพื้นที่เลี้ยงเนี่ยมันเป็นตัวหลักเลย เพราะว่าที่อื่นเนี่ยเลี้ยงพื้นที่ไม่เหมือนกัน ส่วนมากถ้าขึ้นทางฉะเชิงเทรามันจะเป็นดินเปรี้ยว เปรี้ยวโดยธรรมชาติเลย แต่ที่นี่มันจะมีเปรี้ยวมีเค็ม พร้อมกันหมด <coughs> น้ำปัจจุบันนี้คือน้ำอย่างเงี้ยคือน้ำสีชา คือน้ำที่ปลาสลิดต้องการที่ปลาสลิดจะอยู่ได้ แล้วก็การเจริญเติบโตได้ดี ปลาสลิดเนี่ยไม่ชอบน้ำใส คือน้ำใสส่วนมากจะเป็นน้ำที่ก่อยเปรี้ยว แล้วปลาสลิดก็จะไม่โต ถ้ายิ่งดำกว่านี้ยิ่งดี คือสีเนี่ยคือสีที่ว่า ลูกปลาอยู่ได้ แล้วก็ปลาทั่วๆไปอยู่ได้สบายแต่ว่าถ้าจะเลี้ยงให้โตจัดๆโดยที่ไวหมายถึงว่าระยะเวลาล่นเวลามา น้ำต้องสีดำกว่านี้ เป็นสีชาแก่ๆเข้มๆเลย แล้วก็ไอการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยพอน้ำสีชาเนี่ยที่ผมพูดน่ะ คือจากที่ประสบการณ์ของผมที่ทำมานะ น้ำสีชาเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกับน้ำที่ใส คือน้ำใสเนี่ยผมใช้ปากอม พิสูจน์ดูว่ามันมีรสชาติยังไง มันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆแบบว่าแล้วก็จืดๆไม่มีอะไรแต่ถ้าน้ำสีชาเนี่ย ชาแก่ๆใส่ปากอมปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยว่าหวาน น้ำจะหวาน แล้วปลาสลิดชอบ นี่คือเทคนิคการเลี้ยงปลาสลิดที่ สามารถที่เลี้ยงแล้วประสบความสำเร็จ บ่อที่เราวิทย์แล้วจับปลาแล้วเราเตรียมไว้เพื่อจะที่จะเลี้ยงปลาต่อเนี่ยคือลักษณะของพื้นที่ที่เราตากแล้วคือวิธีการตากบ่อเนี่ยคือให้ดินเนี่ยมันกลับไปอยู่สภาพเดิม ช่วงระยะเวลาที่เราเลี้ยงมาประมาณ7เดือน8เดือนเนี่ยมันจะมีน้ำตลอด หมายถึงว่าจุลินทรีย์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าไม่เกิด พอเราตากแล้วเนี่ยจุลินทรีย์ก็จะเกิดขึ้นมาตัวที่มีชีวิตที่อยู่ในดินเนี่ยมันก็จะเกิด ตัวนี้คือมันจะสมดุลกับเวลาที่ลูกปลาเกิดแล้วมันก็จะไปต้องการจุลินทรีย์ต้องการอะไรเนี่ยมันจะไปหาของมันเอง โดยที่เราไม่ต้องไปสะสมให้เขา อันนี้จะอยู่ประมาณ20กว่าวัน ที่เราตาก หลังจากนี้แล้วเนี่ยถ้าเกษตรกรจะเริ่มที่จะเลี้ยงปลาก็จะเริ่มเอาปูนมาหว่านปรับพื้นที่แล้วก็เอาน้ำเข้ามาก็จะปล่อยพันธุ์ปลา คือระบบการบำบัดน้ำเสียในการเลี้ยงปลาสลิดของผมเนี่ยจะใช้ธรรมชาติเป็นตัวหลักนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ผมใช้บำบัดน้ำที่เลี้ยงปลาคือต้นสะเดา สะเดานี่คือเป็นต้นไม้ธรรมชาตินะครับต้นไม้ธรรมชาติที่เกิดอยู่ทั่วๆไปแต่หลายคนอาจจะคิดแต่ว่าแค่กินยอดลวกแล้วก็จิ้มน้ำปลาหวานแต่คุณค่าของมันมหาศาล จากตัวสะเดาใบที่ร่วงไปเนี่ยมันสามารถจะไปปรับน้ำให้น้ำเป็นน้ำดีได้ และตัวเนี้ย หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าลูกสะเดาเนี่ยมีประโยชน์อะไร เม็ดตากแห้งเนี่ยโลละ 300-400 บาท ที่เขาเอาไปทำสารเคมีสกัดไปฉีดตามเพี้ยตามอะไรที่ลงต้นผัก ตัวนี้คือสะเดานะครับและอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้บำบัดน้ำก็คือธูปฤาษีหรือต้นปรือที่เห็นเนี่ย ที่ผมฟันไว้แห้งๆเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวสุดยอดที่ธรรมชาติดีที่สุดแล้วก็เป็นอาหารปลาสลิดด้วย อาหารปลาสลิดที่ปลาสลิดกินแล้วเนี่ยทำครั้งหนึ่งเนี่ย2 เดือนอยู่ได้ เป็นอาหารที่เขากินไปตลอดแต่ตัวนี้ก็ผมเคยได้ดูข่าวแล้วองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพูดถึง ธูปฤาษีหรือต้นนี้คือใช้บำบัดน้ำเวลาที่น้ำเสียให้เป็นสภาพน้ำดีนะครับคือผมก็ ทำตามแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเหมือนกัน ทุกตารางนิ้วต้องมีประโยชน์หมด ปลาสลิดตัวนี้ นี่ครับคือปลาเพศผู้ เรามาเลี้ยงให้เขาแข็งแรงคืออยู่ในโอ่งคัดไว้แยกต่างหากเลยให้เป็นสีทอง คือมีทั้งเพศผู้เพศเมีย อันนี้คือลายเม็ดแตงฮะ แล้วนี่คือเพศเมีย อันนี้จะเห็นไข่เขาเลยครับ ไข่เขาอยู่ในท้องเนี่ย เพศเมียก็สีทอง เพศผู้ก็สีทองนะครับเนี่ยอย่าเห็นชัดอย่างเงี้ย ที่ผมบอกว่าปลาสลิดมีสองลายเราสองลักษณะนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยที่ผมบอกว่าลายเสือ แต่มันมาอยู่ในปลาสีทองที่เราเคยผสมข้ามสายพันธุ์กัน ตัวนี้จะเห็นชัดนะครับว่าลายเขาเนี่ยจะขวางตัว อันนี้ก็เป็นปลาเพศเมีย นะครับ อันนี้ได้เห็นได้ชัดเลยว่า ความแตกต่างที่ผมบอกว่าปลาถ้าลายเสือจะเลี้ยงโตช้า แต่ถามว่าทำไมผมต้องเอาผสมพันธุ์เพราะว่าปลาพันธุ์ลายเสือเนี่ยมันจะให้ลูกได้จำนวนมากกว่าปลาที่เป็นเม็ด แตง คือตัวนี้ถ้าถามว่ามันเกิดจากอะไรผมว่ามันเกิดจากธรรมชาติอะไรครับ ธรรมชาติอาจจะนักวิชาการอาจจะบอกว่ามันขาดตัวนู้นปลาเป็น ลักษณะไม่สมบูรณ์ แต่ถามว่าสำหรับผมผมว่าไม่ใช่ คือเขาให้ลูกได้เหมือนกับปลาทั่วไปเขาก็สามารถเป็นเนื้อทานได้เหมือนปลาทั่วไป คือตัวนี้กว่าผมจะเก็บพันธุ์ปลาตัวนี้ได้จนกระทั่งว่าสามารถจะขยายได้เนี่ย10 ปี ตอนนั้นที่ผมเจอมาเนี่ยปลาลักษณะสีทองเนี่ยตัวหนึ่งอยู่ประมาณใกล้ๆครึ่งโล5 ขีด ตัวใหญ่มากคือ2ตัวกิโลนี่ใหญ่มาก เราก็เลยลองมาดูที่ลองมาพัฒนาที่และช่วงที่ผมได้มาเนี่ยมันได้มาแค่ปลาเพศเมีย เพศผู้ไม่มีก็ต้องมาเอาเพศผู้ของเราเนี่ยที่เป็นปลาคนละสี ผสม แล้วก็เกิดมาเราก็มาคัดตัวนี้อีกให้เป็นสีทองอย่างเดียวแล้วก็เพศผู้เพศเมียผสม จนปัจจุบันนี้เราก็ใช้สีทองทั้งเพศผู้เพศเมียแล้วผสม อนาคตคิดว่าจะขยายไปในเรื่องของปลาสวยงามปลาตู้
หลายท่านคงเคยสงสัยกับการเลือกซื้อปลาสลิด โดยเราจะเห็นเพียงแต่ตัวที่ครบทุกสัดส่วน แต่ส่วนที่หายไปคือหัวของมัน
ทำไมปลาสลิดต้องตัดหัว จริงๆแล้วเนี่ยปลาสลิดเนี่ยถ้าทำไม่ตัดหัวเนี่ยเวลาขอดเกล็ดเวลาตากใส่เกลือแล้วเนี่ยที่หัวเนี่ยมันจะมีทั้งมัน มันจะเยอะมากมันจะทำให้ปลาเนี่ยคือเหมือนลักษณะ ไม่แห้ง แล้วก็ทำให้ไอ้มันตัวนั้นอ่ะมันจะเข้าไปซึมในเนื้อปลาทำให้ปลาเนี่ยมีกลิ่นหืน ก็เลยต้องตัดหัวเอาหัวออกเพราะในหัวเนี่ยมีทั้งแคลเซียมทั้งมันอะไรอยู่ในนั้นหมดถ้าสมัยก่อนโบราณเนี่ยคือเขาจะมีสมัยก่อนว่าก็คือ ผ่าท้องแล้วก็เอาหัวไว้ด้วยแต่พอเก็บไว้ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยสมัยก่อนมันไม่มีตู้เย็นไม่มีห้องฟิตอะไรเงี้ย มันก็เก็บไว้ไม่ได้มันก็เลยเข้าสู่กระบวนการตัดหัวออก แต่หัวนั้นสมัยก่อนไม่ได้ทิ้งนะครับ เขาก็ใส่เกลือแล้วก็เอาลวดร้อยแล้วก็แขวนตากเวลาไม่มีก็เอามาทอดกินได้
แต่ในเมื่อส่วนหัวของปลาสลิดมีแคลเซียมและคุณค่าทางอาหารที่สูงพอควร แล้วหัวที่ได้จากการตัดจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง และสามารถนำไปประกอบอาหารได้หรือไม่
ในฐานะที่เป็นประธานกลุ่มสหกรณ์บริการปลาสลิดนะฮะกำลังรวบรวมสมาชิกของกลุ่มในส่วนของการแปรรูปจากหัวปลาสลิด ไปทำน้ำพริกนรก ไปทำอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้คือเราร่วมกับมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติซึ่งอธิการบดีเนี่ยเริ่มมาวิจัยแล้วก็เริ่มทำตรงนี้ขึ้นมาและจะทำส่งออกตอนนี้สมาชิกเราเริ่มทำแล้วแคลเซียมที่สูงที่สุดเลยตอนนี้วิจัยออกมาแล้วว่าคุณค่าทางอาหารเนี่ยแคลเซียมเนี่ยอยู่ที่หัวกับเกล็ดคีบก็เลยเอาตัวนั้นอ่ะจากที่ตอนปัจจุบันนี้คือเอาไปโม่ให้ปลากินโลละ 3-4 บาทแต่ต่อไปเนี่ยมันคือจะไม่ใช่เราจะเพิ่ม มูลค่ามหาศาลอีกตัวนี้ คือวิธีตรวจสอบเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะไปตรวจสอบเขาได้ถ้าพูดถึงความจริงแต่เราต้องเอาคุณลักษณะของเราที่ออกจากสหกรณ์เราหมายถึงว่าปลาที่ออกจากสหกรณ์เราเนี่ยเรายืนยันว่าปลาบางบ่อ ตัวนี้เป็นตัวที่แพคเกจจิ้งมันจะชี้ชัดบ่งชี้เลยว่า ตัวนี้คือปลาสลิดบางบ่อแท้ๆ และอีกตัวหนึ่งที่ปลามาจากที่อื่นมาแปรรูปเราก็จะบอกชัดเจนเลยว่าปลาที่นี่คือมาจากตรงนั้นตรงนี้ และตอนนี้คนที่ไปขายแล้วอ้างชื่อว่าปลาสลิดบางบ่อถ้าไม่มีตัวนี้การันตี ก็ต้องพิสูจน์ด้วยคนซื้อเองว่าจะซื้อหรือไม่ คือถามว่าภูมิใจไหมเนี่ยตอนนี้ผมภูมิใจมากที่สุด ลูกผม4 คนจบปริญญาตรีหมด จากผมเป็นเกษตรกรเลี้ยงปลาไม่ได้มีอาชีพอื่น สามารถส่งลูกเรียนจบปริญญาจนกระทั่งตอนนี้ลูกผมเป็นผู้จัดการ บริษัทใหญ่ๆของต่างชาติ ก็คือตัวนี้คือความภาคภูมิใจนะที่เราทำตรงนี้แต่ถามว่า เราดีใจขนาดไหนไอ้การภูมิใจกับดีใจต่างกันนะ คือลูกผมไม่ได้มาสัมผัสเรื่องเกษตรเลย คือแนวคิดที่ผมเปลี่ยนจากแนวคิดว่า